สวัสดีครับเดี๋ยวเรารอ เพื่อนๆ เข้ามาดูกันหน่อยนะครับเพราะอันนี้ผมอยากให้ ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยช่วยแชร์กันไปเยอะๆเพราะผมว่าข่าวนี้ ร้ายแรงมาก ทุเรศมาก มันไม่มีคำที่ดีกว่าทุเรศหรอก มันทุเรศอ่ะ มันทำให้ส่อเห็น ปัญหาสองสามอย่างคือหนึ่ง รัฐบาลนี้ บริหารอะไรไม่เป็นกันจริงๆเลยระหว่างกระทรวง สอง ใช่ไหมครับ ไม่มีความรับผิดชอบให้กับประชาชนเลย แชร์กันครับช่วยแชร์กันหน่อยแชร์กดแชร์กดแชร์ หรือสาม ผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง หรือกระเป๋าตัวเองเพราะมีเงินทอนเนี่ยซะจน ถ้าอะไรไม่มีเงินทอนฉันไม่ทำ ผมพูดเรื่องอะไรครับ เรื่องที่คุณหญิง สุดารัตน์เกยุราพันธ์ ช่วยกดแชร์กันหน่อยครับคนไทยทุกคนต้องได้ยินเรื่องความจริงครับ อยากรู้เหมือนกันนะ พอมีหลักฐานนี้ออกมาแล้วเนี่ยคนไทยจะเจ็บใจกันไหมแล้วรัฐบาลจะแก้ตัวยังไง จะอับอายขายหน้าไหมแชร์กันครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้บินจากประเทศไทยไปที่วอชิงตันดีซี เพื่อไปพบปะสังสรรค์กับสวนะครับ เชื้อชาติไทยคุณแทมมี่ดักเวิร์ธในออฟฟิศเขาที่ Capitol Hill คุณหญิงมีเจตนาที่ไปวอชิงตันดีซีคราวนี้ก็เพราะว่าอยากไปขอบคุณคุณแทมมี่ ที่มีจิตใจที่ ดี อุตส่าห์ ไปขอ ยาไฟเซอร์ มา สองจุดห้า ล้านโดส เพื่อจะส่งมาให้คนไทยใช้ได้อย่างฟรี สองจุดห้า ล้านโดสนะครับ ก็ว่าคนไทยจะได้โอกาสฉีดสองเข็มเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า ล้านคน นะครับหรือ ฉีดเป็นเข็ม booster ได้ สองจุดห้า ล้านคนเลยฟรีครับฟรีอเมริกาส่งมาให้ฟรีแทมมี่เป็นคนจัดการมาให้ ถึงวอชิงตันดีซีแล้วคุณแทมมี่ก็ต้อนรับคุณหญิงอย่างดีนะครับก็มีคุณหญิงนะพี่จิ้นนะสามี นะน้องจินนี่นะครับ นะ กับลูกชายนะครับเข้าไปพบกับคุณแทมมี่ นะบรรยากาศอบอุ่นนะครับ ให้เกียรติกันอย่างเต็มที่ในฐานะที่คุณหญิงเคยเป็นอดีตนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นะครับ แต่สุดท้ายแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ การเข้าไปขอบคุณคราวนี้ กลายเป็นการอึ้ง อันนี้จาก ที่ผมได้รายงานข่าวมาจากวอชิงตันดีซีเลยนะครับ คุณหญิงอึ้ง เกือบตกเก้าอี้ เพราะคุณหญิงมีเจตนาที่จะไปขอให้ทางสวแทมมี่เนี่ย ช่วยไปคุยกับประธานาธิบดีไบเดนว่าขอบริจาคยาไฟเซอร์ ให้เมืองไทยอีกได้ไหมจะได้มาฉีด สิ่งที่คุณแทมมี่พูดว่าอะไรครับถ้าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะ add วิดีโอที่เขาถ่ายคำพูดคุณแทมมี่ เข้าไปให้ดูด้วยเลย แทมมี่บอกว่า เขาพยายาม เขาพยายามสวแทมมี่เขาพยายาม เขาขอให้เมืองไทยได้แล้ว สองจุดห้า ล้านโดส เขาขอให้อินโดนีเซียเขาขอให้ประเทศนู้นประเทศนี้ แต่จากปากของสวแทมมี่เลยนะครับคุณดอนคุณดอน ฟังอยู่เปล่า เขาบอกเลย ว่าหนึ่งล้านโดส ตอนนี้ ทางกระทรวงต่างประเทศไทย ทางทูตไทยที่อยู่วอชิงตันดีซี ยังทำเอกสารไม่เรียบร้อยเลยยังไม่ครบเลย ที่จะให้เขาส่ง อีกล้านโดส ของใน สองจุดห้า นี้มาได้ สุดท้ายแล้ววันนี้ที่รัฐบาลอเมริกาบริจาคนะครับไม่ต้องมีเงินทอนไม่ต้องมีนายหน้าไม่ต้องมีอะไรเลยเนี่ยจะเป็นเหตุผลก็ได้ถึงไม่อยากกระตือรือร้นเอากัน อีกล้านโดสนั่งอยู่เฉยๆเพราะคุณแทมมี่พูดเต็มปากให้คุณหญิงสุดารัตน์ฟังเลย เพราะกระทรวงต่างประเทศทูตไทยที่วอชิงตันดีซี ทำเอกสารไม่เรียบร้อยแทมมี่ก็บอกเขาอุตส่าห์ติดต่อไปเป็นเดือนแล้ว เดี๋ยวฟังจากคุณแทมมี่เองได้นะครับ มีวิดีโอที่เขาถ่ายให้ เรามาแชร์กันเลย แปลว่าอะไร เราเป็นคนไปขอเขา อยากให้เขาบริจาคให้เขาทำให้ สองจุดห้า ล้านโดส สุดท้ายแล้วเขาต้องมาตามเรา ให้ช่วยกรุณาทำเอกสารให้ครบหน่อย จะได้ส่งล้านโดสนี้ออกไปแต่เฉย ท่านทูตเฉย คุณดอนเฉย ถ้าเป็นประเทศเจริญนะญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกายุโรปลอนดอนคุณจะด่าผมว่าไงก็ได้ว่าไอ้ทอมมันชอบอวยต่างประเทศไม่รู้ทนไทยไม่ต้องครับประเทศไหนก็ได้ที่เขามีจรรยาบรรณในการทำงานนะ เขาปลดท่านทูตคนนี้แล้ว กัก ล้านโดสของคนไทยเอาไว้ หรือคุณดอนต้องลาออกด้วยความอับอายขายหน้า ไม่ครับ ผมเข้าใจตอนนี้คุณดอนออกมาแก้ตัวโอ้โหพยายามหมุนเกลียวซะจน แล้วก็แก้ตัวยังไง เป็นความผิดของกระทรวงสาธารณสุขครับ บลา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 มันเป็นความผิดของกระทรวงสาธารณสุขได้ยังไงอ่ะ ก็แทมมี่เขาพูดชัดเจนอ่ะคนที่ต้องทำเอกสารคือคุณนะดอน คือกระทรวงคุณน่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปต่อนะ ผมขอย้อนกลับนิดหนึ่ง อาจจะจำได้นะครับราวๆสามอาทิตย์ที่แล้ว ผมก็ได้ทำวิดีโอมา แล้วก็มีโฆษกของกระทรวงสาธารณสุข ออกมาบอกว่า ไอ้ทอมมันมั่ว ข้อมูลมันใช้ไม่ได้ พูดเท็จ ไม่จริงเลย ที่ผมไปบอกว่ามีเพื่อนนะประเทศเพื่อนบ้าน ที่เขาอยากบริจาคให้หนึ่งแสนโดส บริจาคให้เมืองไทยหนึ่งแสนโดส แต่สุดท้ายแล้วกระทรวงต่างประเทศก็ติดขัด ไม่รับ ไม่รับ ผมก็ทำข่าวนี้ออกไป โอ้อัดผมอย่างเต็มที่โจมตีอย่างเต็มที่นะ พวกที่อยู่ข้างรัฐบาลก็บอกเห็นไหมทอมมันมั่วเนี่ยกระทรวงต่างประเทศออกมาแก้ตัวแล้วผมบอกแล้วแก้ไปเถอะความจริงคือความจริงข่าวที่แล้วผมพูดไปแล้วว่าแสนโดสไม่เอา อันนั้นผมเจอเองเลย วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์บินไปถึงอเมริกา เพื่อจะไปขอบคุณแล้วขอให้คุณแทมมี่เอายามาให้เราอีก เพราะผมเป็นคนบอกคุณหญิงเองอะ <coughs> ว่าอเมริกาเนี่ยเขามียาเหลือเยอะ คุณหญิงก็เลยตัดสินใจ ฉันไปขอเองเลยดีกว่า เพราะมันช้า อันนี้ชมคุณหญิงนะครับ ชมคุณหญิง เราก็เพียงพูดกันในห้องประชุมกันเนี่ย แต่คุณหญิงเขาเป็นคนที่ไม่ฟังอย่างเดียวครับ เขา take action เลย เขาบินไปถึงอเมริกาเลย คิดดูสิ สุภาพสตรีคนนี้ แต่พอไปถึงแล้วก็ได้ข่าววันนี้ครับ แทมมี่ สว ที่นำยา สองจุดห้า ล้านโดสมาให้คนไทย ไฟเซอร์ บอกว่า คุณหญิงมาขอต่อไม่ได้ค่ะ คุณหญิงมาขอต่อไม่ได้ เพราะวันนี้ยังมีค้างอยู่ในสต็อกเนี่ยที่เมืองไทยยังไม่ได้รับ เมืองไทยยังไม่ได้รับ เพราะว่าท่านทูตที่วอชิงตันดีซียังทำเอกสารไม่เสร็จ หรือไม่ก็ทำเอกสารเลย งั้นจะให้ดิฉันเนี่ยไปขอไบเดนมากกว่านี้ได้ยังไง แล้วที่เราควรจะเจ็บใจร้องไห้ ด่ากันไม่รู้จะด่ายังไงนะ คือคุณแทมมี่ได้พูดต่อว่า ประเทศอินโดนีเซียไม่มีปัญหาอะไรเลย ตอนนี้อินโดฉันให้รัฐบาลอเมริกาบริจาคให้ถึง แปดล้านโดสครับ แปดล้านโดส เพราะอินโดเขาทำงานเป็น เพราะรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของอินโดเขาทำงานเป็น เมืองไทยเขาบริจาคให้ สองจุดห้า ล้านโดส รับมาแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านโดส อีกล้านหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆ เพราะกระทรวงต่างประเทศเรานำด้วยคุณดอน ไม่ทำอะไร ต้องให้คุณแทมมี่ไปตาม คิดดูสิ คนให้เราเขาต้องไปตามเรา ทุเรศไหม แล้วคุณดอนตั้งก็ยังบอกนะโอ้โหแก้ตัวกันชิบหายไวป่วงโยนขี้เลยคราวนี้ไม่เกี่ยวกับผมนี่ถ้าไม่ได้มีวิดีโอออกมานะ ที่แทมมี่พูดเองเลยนะ ดอนก็คงบอกอีกว่ามั่วมาตอนนี้เขาบอกว่าผมมั่วเรื่องมีประเทศ เพื่อนบ้านอยากบริจาคให้แสนโดสอะนะโกหก ไอ้ทอมมันโกหก ตกลงตอนนี้ใครโกหกกันแน่ครับ เพราะผมมีพิสูจน์ผมมีหลักฐานอะวิดีโอที่แทมมี่เขาทำมา อินโดด้วยความช่วยเหลือของสวแทมมี่ได้ไปแล้วแปดล้านโดส คนไทยควรจะเจ็บใจแค่ไหนครับที่สวแทมมี่ของอเมริกา พูดกับคุณหญิงสุดารัตน์เลย ดิฉันในฐานะ อยากช่วย ก็พยายามช่วยประเทศไทยประเทศอินโดประเทศในอินโดไชน่าหมดเลย ประเทศไทยฉันช่วยไปแล้ว สองจุดห้า ล้านโดส แต่ฉันช่วยต่อไม่ได้ฉันไปคุยกับประธานาธิบดีไบเดนไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยอีกล้านโดสยังไม่ยอมรับกลับมาเลย ฟรีนะครับแต่ประเทศไทยไม่ยอมรับกลับมา งั้นฉันจะไปคุยต่อว่าจากประเทศไทยจะเอาได้ยังไงทำงานแค่นี้ก็มักง่ายแล้วอ่ะนี่คำผมไม่ใช่คำเขานะ แต่สำหรับประเทศอินโดนีเซียเนี่ยดิฉันช่วยเต็มที่เพราะเขาทำงานดีเขาเป็นห่วงประชาชนเขาเขาได้รับจากดิฉันไปเนี่ยแปดล้านโดสแล้วก็แปลว่าอะไรถ้าคุณดอนถ้าท่านทูตที่ดีซีทำงานดีป่านนี้เมืองไทยอาจจะรับยาฟรีอีกแปดล้านโดสแล้วคิดดูสิครับสองวันที่แล้วผมเพิ่งทำวิดีโอ บอกว่าตอนนี้เด็กไทยเนี่ย เพื่อจะกลับไปโรงเรียนเนี่ย นะมีโรงพยาบาลดัน ให้เด็กไทยฉีดยา ซีโนฟาร์ม ที่อย.ไทยเราเองยังไม่รับเลย อย.ไทยยังไม่อนุมัติให้ซีโนฟาร์มของเมืองจีนเนี่ยฉีดเข้า เลือดของเด็กเราเลย แต่ต้องฉีดเพราะอะไร เพราะไฟเซอร์มาไม่ทัน ไฟเซอร์เป็นยาเดียวที่ตอนนี้องค์การ ซี ดี ซี เอฟ ดี เอ ที่อเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขายินดียอมรับว่าฉีดเด็กได้คุณลองมองถึงที่ผมกำลังพูดดีๆนะ ถ้าคุณดอนไม่พลาด ถ้าท่านทูตที่ ดี ซี ไม่เฉยชา แล้วทำตามที่คุณแทมมี่พูดนะ วันนี้ นะครับอย่างน้อยเด็กไทยอีกล้านคนเนี่ย จะได้ฉีดไฟเซอร์เข็มแรกไปแล้วนะแทนที่จะไปฉีดซีโนฟาร์มห่วยแตก ที่อย.ยังไม่ได้อนุมัติผมไม่พูดห่วยแตกหรอกห่วยแตกสำหรับเด็กครับ เข้าใจไหม เขาพร้อม เขาบริจาคมาแล้ว สองจุดห้า ล้านโดส คุณหญิงไปขอมาอีกเขาบอกยินดีให้เลยค่ะคุณหญิงยินดีให้คุณหญิงแต่คุณหญิงช่วยเคลียร์เรื่อง ไอ้หนึ่งล้านโดสที่กระทรวงต่างประเทศไม่รับหน่อยได้ไหมคุณดอนอธิบายให้ประชาชนฟังยังไงครับเพราะล้านโดสเนี่ยถ้าเอามาปุ๊บนะบอกเลยว่าฉีดให้เด็กนักเรียนไทยอย่างเดียวนะ โรงเรียนกทมเปิดได้เลยครับ แต่ที่น่าอับอายขายหน้ากันนั้นคืออะไรคือเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะให้มากกว่านั้นอีก เขาให้อินโดไปแล้วแปดล้านอ่ะแทมมี่เป็นคนอินโดนะแทมมี่เป็นคนไทยนะ เขามีจิตใจที่ให้ประเทศไทย แปลว่ายังขาดอยู่หกเจ็ดล้านโดสเลยนะที่เขาส่งมาให้เราไม่ได้ เพราะรัฐบาลไทยทำงานช้า อะไรกันเนี่ยท่านประยุทธ์ครับ ลูกน้องท่านห่วยแตกครับ ลูกน้องท่านห่วยแตก และอย่ามาอ้างเลยนะคุณดอนอย่ามาอ้าง ว่านี่เป็นความผิดพลาดของกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่ครับคุณดอนคุณเป็นผู้ใหญ่พอที่รับความผิดชอบนะครับแล้วถ้ามีใครในกระทรวงต่างประเทศนะเขียนมาด่าผมอีกนะ คราวนี้ให้มันรู้กันว่าพวกคุณเนี่ยซุปเปอร์มั่วเลยเพราะผมมีหลักฐาน ว่าสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างตอนนี้จริง มันก็คราวที่แล้วที่ผมพูดเรื่องยาที่จะมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็จริงแต่คุณมาด่าผม ลองมาด่าสิเอาเลยไอ้โฆษกคนนั้นน่ะ นะที่กระทรวง ต่างประเทศที่เคยมาด่าว่าทอมมั่ว ด่าดิด่าดิด่าดิเอาหน่อยสิเขียนเป็นจดหมายเอาไว้ทีสิ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอยากเห็นว่า จะมีสติปัญญา แก้ไขเรื่องนี้ยังไงไม่ใช่แก้ตัวนะแก้ไข แต่ส่วนมากก็คือเก่งแก้ตัวแต่ไม่เก่งแก้ไข คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ด้วยความรู้ขึ้นมาว่ามียา ไฟเซอร์ที่อเมริกาพร้อมที่จะบริจาคให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ได้บินไปถึงวอชิงตันดีซี ได้ทำนัดได้เกียรติได้เจอกับสวแทมมี่ดักเวิร์ธสวสัญชาติไทย คุณหญิงเดินเข้าไปหนึ่งไปเพื่อไปขอบคุณในฐานะที่เป็นประชาชนไทยคนหนึ่งที่อยากขอบคุณคนที่ทำดีให้เรา เขารับการขอบคุณอย่างดี พอคุณหญิงขอยาเพิ่มอีกให้คนไทยเขาตอบเลยว่าให้ไม่ได้ เพราะที่ให้ไปแล้ว สองจุดห้า ล้านโดสเนี่ย ยังค้างอยู่ในสต็อกคลังของอเมริกา หนึ่งล้านโดส หนึ่งล้านโดส เพราะว่าเขาบอกเขาติดต่อทางทูตที่ ของไทยที่วอชิงตันดีซีไปแล้ว ไม่ดำเนินเรื่องเลยเรื่องค้างมาเดือนหนึ่งแล้วไม่กระตือรือร้นเลย งั้นจะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาในการที่ไปขอประธานาธิบดีไบเดน ว่าอยากขอให้เมืองไทยเพิ่มขึ้นอีก โดยที่เขาไปขอให้เพื่อนบ้านเราเนี่ยได้เกือบแปดล้านโดสแล้วคิดดูสิ แก้ตัวยังไงดอน แก้ตัวยังไง แก้ตัวยังไง และถ้าคนไทยนะครับเฉื่อยนะ เฉื่อยเรื่องนี้นะ เมื่อความจริงมันแฉไม่ใช่ด้วยพวกเราแล้วนะเพราะเวลาผมแฉออกมาก็บอกผมโกหก อันนี้แฉด้วยสว คุณแทมมี่ดักเวิร์ธ คุณจะด่าว่าเขามั่วไหมคุณดอน ไอ้โฆษกที่มาด่าผมคราวที่แล้วอ่ะอยากเห็นหน้าคุณจังเลยอ่ะ เก่งจัง นะเวลาแอบอยู่ข้างหลังจดหมายอ่ะ ออกมาด่าผมใน Facebook เลยสิว่าคราวนี้คุณทอมมั่วอีกแทมมี่มั่วอีก เอาสิ ผมไม่ได้มั่วครับคราวนี้ ผมพูดความจริงให้คนไทยฟัง ผมเห็นใจคุณหญิงสุดารัตน์นะ ผมเห็นใจคุณหญิงสุดารัตน์ อุตส่าห์บินไปเพื่อจะไป หาของดีมาให้คนไทย สุดท้ายแล้ว ต้องไปรับความอับอายขายหน้าแทนประเทศไทย แย่จริงสวัสดีครับ
All I can tell you
Mm.
is that I've been advocating for Thailand to get more vaccines,
Yeah.
and I've been advocating for Indonesia to get vaccines, and all the Indo-Pacific regions, and Thailand has a million doses that's waiting to go, but because Thailand won't do the paper, has not finished the paperwork.
Mm-hmm. Yeah.
I know I told, I told the, I told the ambassador a month ago
And and what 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 what
that it needs to be com- completed, and they said, okay, they're gonna go work on it. And then I have another call today.
uh, uh, and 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 what the answer the the answer is what you said, what is the problem?
Um, and so, well, they said they're gonna, I, I'll find out today when I call, but my position is it's very hard for me to go to the president and the National Security
Huh? Yeah.
Mm, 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 mm.
Agency
Mm-hmm.
and ask for more vaccines for Thailand when there's a million waiting that can't be sent.
Yeah, yeah. Uh-huh.
Mm-hmm.
And it's why I went at the same time and I asked for vaccines for Indonesia, and it, that originally it was about the same amount, but now Indonesia is up to eight million doses
Yeah. So but
Wow, wow.
eight million dose.
received because they're part of COVAX.
Yeah.
As soon as you take it, we'll send more. But
Uh-huh.
Uh-huh.
if there's a million waiting to be sent,
Uh-huh.
then it's unlikely that I can make, it's unlikely that I can ask the administration to send more.
And and Thai yeah. And for Thailand, they just uh, we just joined um, COVAX within uh, two months ago. Just just two months ago.
Oh, that's good news.
Mm-hmm.
Yes, just two months.
That's